สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาสาธิตวิธีตำขนมจีนใส่กระชาย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะค่ะเนาะ ช่วงโควิด เขาเจ้าว่าให้กินกระชายหลายๆ แก้โควิด ส่วนผสมก็มีบักพริก มีกระชาย แล้วก็มีขนมจีน มีน้ำตาล มีผงชูรส มีน้ำปลา และมีปลาร้าเด้อค่ะ แล้วสิเฮ็ดแสดงวิธีทำก่อนเด้อค่ะเนาะ ตำบักพริกก่อน ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย แต่ว่ากระชายมันเผ็ดก็อย่าใส่หลายเด้อค่ะ มันสิกินบ่ได้ อันนี้ใส่กระชายต้องลงไป ตำพอเปียๆ ค่ะ บ่ต้องตำละเอียด มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย
หอมกระชาย
พอแล้วนะคะ แล้ววันนี้ใส่ส่วนผสมเด้อค่ะ ส่วนผสมกับน้ำตาลช้อนหนึ่ง ผงชูรสแล้วแต่มักนะคะ มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย ผู้นี้มักหลายก็เลยใส่หลายจักหน่อย ใส่ช้อนหนึ่ง
นัวนัว
แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็พอประมาณ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วค่ะ ต้มสุก จักสองช้อน สองช้อนครึ่ง นี่มาตำกันเนาะค่ะ ใส่ขนมจีน แล้วก็มีบักนาว เอาเม็ดออก มันจั่งบ่ขม
หอมมะนาว น้ำลายสอแล้ว
อันนี้เฮาก็ปรุง เอาขนมจีนใส่เด้อค่ะ เอาเส้นขนมจีนใส่ ขนมจีนนี่ซื้อมาค่ะ บ่ได้เฮ็ดเองดอก แล้วแต่มักน้อยมักหลายก็ใส่ตามใจชอบเด้อค่ะ แล้วก็ตำเบาๆ อย่าตำนี่ ขนมจีนมันสิเส้นขาด เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ผักกับก็มี ผักกาดขาว มีแตง มีโหระพา แล้วแต่นะคะ ผู้ใดมักผักหลายก็กินหลาย เตรียมหลายๆ มีหอมเปรย์นะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวมากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ ป้องกันโควิดเด้อค่ะเด้อ อู้ย เป็นตาแซ่บค่ะ สีสัน จ้าเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปกินนำกันเนาะ สวัสดีค่ะมาค่ะที่ถ่ายคลิปอันตำขนมจีนใส่กระชายวังหนึ่งหันเนาะค่ะมากินนำกันเนาะมีที่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดแม่ค่ะก็เลยแบบว่าให้พากันมากินหลายๆป้องกันโควิดเนาะค่ะเนาะป้องกันหน่อย เราป้องกันหลายก็ยังดีกว่าบ่ป้องกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีปลาเผาพร้อม มีปลาเผา มีผักแก้มมาค่ะมาแซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ ลุยเลยลุยเลย
จวบ
ผักห่อก็ได้เลยค่ะแล้วแต่ผู้มักผู้ใดมักจังใดก็กินจังซั่นล่ะกินตามใจฉันน่ะค่ะ
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
อันนี้ปลาทับทิมนะค่ะปลาทับทิมซื้อมาบ่ได้เฮ็ดเองดอกค่ะ
เลาะหนังก่อน
แซ่บคัก หอมกระชาย
อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ
ตำกระชายน่ะบ่ต้องใส่กระเทียมเด้อค่ะเพราะว่าเฮาสิชูโรงทั้งกระชายแม่ค่ะ เพราะว่าถ้าใส่กระเทียมมันสิตัดกันแหมมันสิบ่แซ่บลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มาค่ะอู้ยแซ่บแฮงแซ่บหลาย ห่อ ก็กิน
เรียบร้อย นี่ไงเนี่ยตะไคร้ เมี่ยงปลา เนี่ยวิธีการพอใส่ผัก ผักแพ้วบ่มี
เอาแพ้ไม่มี
ผักเป หอมเปหอมเปอีสานเรียกว่าอะไรนะ
หอมเปรย์อะไรอีสานเรียก
อ่ะ
ถ้าภาคกลางก็จะเรียกผักชีใบเลื่อย แซ่บไหมแซ่บไหมเธอ
แซ่บแซ่บ
ระวังก้างนะ
ไม่ครับจานน้ำจิ้มยังไม่ได้คน ขอชิมอันนี้สิแก้โควิดนะ อืม ผมแซ่บ
แซ่บไม่ใช่ว่าเป็นแต่แซ่บต้องบอกว่าแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวสอนภาษาอีสานวันละคำ ห่อเมื่อกี้ไม่สะใจมันต้องอย่างนี้
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน แซ่บค่ะผู้ใดไปเฮ็ดก็ได้เด้อค่ะแล้วแต่มัก สิใส่ถั่วฝักยาวก็ได้ใส่ถั่วพูก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นกระชายที่ชูโรงนะคะ มันจะได้หอมกระชาย
เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำจี่ข้าวเหนียว ไม่ต้องใช้เตาถ่านใช้กระทะ
แซ่บคักมาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมาแซ่บเหมือนกัน ปลากระหวานหวาน ปลานี่หวานแซ่บซื้อมาค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิเป็นข้าวกี้กับแกงอันขนมเส้นนะคะเฮ็ดน้ำยาปลาเด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ
น้ำยาป่าทำพรุ่งนี้
ฝากติดตามแหน่เด้อผู้ใดมักผู้ใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ช่องลูกเขยร้อยเอ็ดเด้อค่ะเด้อ101
เยอะๆเยอะๆผักต้องครบ ผักน้อยไปหน่อย
เอาขนมจีนใส่ด้วย โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้ เสียงกินไหม แซ่บอีหลีที่พี่น้องมาเด้อค่ะ อันนี้อัดอยู่ห้องเซาแล้วค่ะ โตพี่เองนะซื้อพี่กุ้งเด้อค่ะอยู่เป็นคนร้อยเอ็ดแฟนน่ะเพิ่นเป็นคนจีนอันนี้เซาห้องเซาก็เลยบ่ค่อยสะดวกปานใดอาจจะหกจักหน่อยขออภัยเด้อค่ะเด้อ เติม แตงแก้ม เป็นผักเยอะๆ
ถ้าอยู่ร้อยเอ็ดก็เผาเอง จับเอง
ทำง่ายๆ ขนมจีนก็ซื้อมาแล้วค่ะ มีกระชายส่วนผสมบ่หลายดอก แต่ว่าเราเน้นกระชาย คันใส่พริกหลายมันสิกินบ่ได้เด้อค่ะ มันเผ็ด เพราะว่ากระชายก็ร้อนอยู่แล้วแหม ใส่พอประมาณ ไม่สะระแหน่เธอ กินเป็นตาแซ่บครับ
กินเข้าไปหยุดมา2 เดือนแล้วไม่ได้ทำงาน โควิด วิธีเลาะปลาเลาะก้าง นี่ ล่าง
อันนี้คลิปแรกเลยค่ะ อาจจะติดติดขัดขัดๆกันหน่อย เพราะว่าว่างหลายไหมค่ะ ก็เลยพักส่วนแฟนว่าเฮ็ดคลิปเบิ่งแหน่ว่าเห็นแต่ผู้อื่นเฮ็ดก็เลยลองมาเฮ็ดน่ะค่ะติชมได้เด้อค่ะเด้อ บุ้ยเป็นไดค่ะเป็นตาแซ่บบ่ หูดฮอดก้างปลา ลูกเขยร้อยเอ็ดคนจีนนี่นะคะ <laughs> อืม สุดยอด
ระวังก้างนะ
ปลาในเจ้านี่ซื้อประจำค่ะ หวานเพิ่นปลาเพิ่นสดดีไหมค่ะ เดี๋ยวถ้าได้กลับไปร้อยเอ็ด แบบว่าว่างๆสถานที่พร้อมอำนวยเนาะค่ะเนาะคลิปต่อไปน่ะ สิเฮ็ดให้เบิ่ง วิธีนึ่งปลา
เผาปลา
นึ่งปลาเผาปลา อันนี้คลิปแรกฝากติดตามไปด้วยค่ะเด้อ
น้ำจิ้มอร่อย
มันจะทานเยอะๆนี่ไงผักเยอะๆบอกผักน้อยมันเข้าไปเยอะๆ
มันไม่หลากหลาย อย่าให้เหลือ
น้ำจิ้มอร่อยวันนี้
พอแล้ว พอแล้ว
ยัง แต่ก็ จะไปถ่ายอย่างนี้ได้ไง
อือหือ อ่อนๆอ่อนๆ
อิ่มแล้วพี่น้อง ขอกินน้ำนะเด้อ เผ็ดกระชายไหมค่ะแต่ว่าแซ่บ แซ่บอีหลี เหลือนี่ก็บ่ถิ่มดอกค่ะเดี๋ยวก็กินอีก พอแล้ว
จบคลิปแรก อวยพรท้ายคลิปนิดนึง
จ้าก็ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกคันสิมีครั้งที่สองที่สามตามไปก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อก็สิขอพี่กุ้งกับนี่พี่กุ้งเด้อค่ะนี่พี่ตี
เฮียตี
เดี๋ยว พี่กุ้งสิอวยพรให้เด้อค่ะเนาะ ขอให้ผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปเนี่ยให้นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อค่ะเด้อแล้วก็ให้เงินไหลนองทองไหลมาปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมาปรารถนาเฮงๆรวยๆนะคะเด้อรวยพันล้านร้อยล้านเด้อค่ะเด้อสาธุ